สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่นะครับวันที่ 29 กรกฎาคม 2567 นะครับ ลาวสตาร์นี้ก็จะออกทุกๆวันนะครับเวลาบ่าย 3:45 นะของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับเมื่อวานนี้หลุดนะ ให้1 2 3มันมา 3หลักร้อยหมดเลย นะครับวันนี้เอาใหม่นะครับสู้สู้สู้นะครับมานี้นะครับ มีอะไรบ้างวันนี้เราก็มาดูกันครับ วันนี้มี012นะเลขต่ำเหมือนเดิมนะครับ012วันที่29กรกฎาคม2567นะครับ1อะไรคราวนี้1525 1525นะครับ1525 1626นะครับ71 71 72นะครับ ครับ81 82นะครับตามนี้เราเน้นที่7กับ8แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับเป็นหลักนะ ตามนี้นะครับ ฟันธงที่1นะก็เอา1ตรงนี้เป็นหลักนะครับ ครับ ตามนี้นะครับจดเอานะครับตามนี้เลยครับ1551 1661 1771 1881 8228 83 7227นะครับเด่นนะครับเราก็มาดูเหมือนกันคราวนี้ มองเห็นไหม บางท่านก็บอกว่ามองไม่เห็น สงสัยโทรศัพท์เครื่องเล็กนะ ที่มองไม่เห็นนะ เลขตัวหนังสืออาจารย์ก็โตเหมือนกันนะ1นะครับเน้นที่1นะ นี่นะครับ1นะ สีเหลืองนะคือเด่นนะครับเด่นสุดนะครับ อันนี้ชุดวินนะครับชุดวินนะครับ เน้นที่1ก็ดูที่1นะครับ1เป็นหลักนะครับ1ลูดวิ่งนะครับครับ โอเคครับตามนี้ถูกต้องนะครับ ขอให้มาเฮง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 บนล่างเลยนะวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่ง มั่งมีนะครับดูไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้ก่อนนะ แล้วก็จดเอาทุกตัวทุกตัวแล้วก็ไปเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ